เอาอุปกรณ์ขึ้นก้อนพี่น้องเลยอ๋อผลตกวผ้าแจ้งพี่น้องบัดนี้ก็ได้บัตรมือว่าน,นี่เนหะ็นนะเนาะทั้งมืดผ้ามืดผลลมกรุมกรกลัวม,ม,ม,มาอันนี้เสียงผลมาเลยนี่เนาะตัวซักพี่น้องเอยนี่เด็กอ่กเด้อ ฝนมาแล้วพี่น้องกะคือว่าเด้อพี่น้องเด้อฝนตกอยู่ทางว่านเนาะกะอันนี้กะเอาโทรศัพท์ลงมาถ่ายบรรยากาศให้กับมผมมีพี่น้องเอฟซีเบงกับเอฟซีเพิ่นว่าโอ้ถ่ายอยู่ให้อยูหน้าเฮานี่เด้อเบอร์จิตเด้อเนาะอ่ามันเป็นแบบธรรมธรรมชาติเนาะกะพยายามอยู่พี่น้องเลยกะเรื่องทั้งเรืงที่กะห้องดำหน้าเฮาเมย์กับเรื่องทั้งที่กับพวกได้ถ่ายเคอคลิปเนาะ บมื่อท้ายเขาคลิปพี่น้องเลยแต่กะสีพญา,ามืมาอนี้นะหาก็ได้สองสองคลิปได้พี่น้องมันห้อนเนาะมันห้อนพี่น้องเลยมันมันแห็ดแห,หมหนะแต่กะสีพยายามพี่น้องเลยสีพยายามอัปเดตให้กับพผม,มพี่น้องเอฟซีได้เบิ่งได้ชมแล้วก็ขอบุญขอบคุณเอฟซีหลายๆที่ว่าให้คำแนะนำเตือนมาทุกทุกอย่างอัะไรบกักบักเนยผม,มพยายามีม่น้องเอฟซีก็คอมเมนต์เข้ามาบอกเนาะกข็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเลย Mà nè, Bạn nè Vâng đố bàn gì? cái đây. đây Biệt Bàn cây tốt lắm Con Con em bà chị này Chân nào, phi đông cái Thế nào cô bé hình nào? Ừm, uhm, Không kia đi, nó Bụng này phần tục nó khổ không? Bụng này บัดนี้ก็ได้พไปลองเอ้ยเนาะปล่อยงัวมากินก้าแล้วพี่น้องบัดนี้ก็ได้ออืมันนี้ก็ว่าน้ำงัวนี่ก็ได้เนาะโอ้พี่น้องเนาะเอาสบายดีก่อนไหมสบายดีสบายดีสบายดีเนาะบัดสุขูสุคนเด้อพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีบัดสุขูสุคน โบบายสิยู่ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยทัย้ทงต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบอจิตอุทุมพรคือเก่าอีกเส้นเคยเนาะทั้งนี้ก็มาเอากาพี่น้องเลยคืออันนี้จะเป็นให้สุดท้ายพี่น้องเลยบาทนี้ก็ได้เบิ่งเด้อมันนิสิแล้วอยู่บนน้อมาเนี้ตอนนี้ก็สีขาวห่าม่ง้งเร่งหรืออะไรพี่น้องแต่ว่าให้นี่เน,นี้ยเนี่ยอะไรก็ต้องให้แล้วเนาะ มืออื่นนี่คือจะเป็นไหนี่มืออื่นนี่ก็ได้คือจะเป็นไหนี่มืออื่นเนาะพ่อพี่น้องกากาเนาะนี่เด้อบังเบิ่งกาคือว่าเนาะพ่อพี่น้องเนาะว่าสิบืนให้แล้วมือนี้อะไรพี่น้องเอ้ยปลาจุบบ่แล้วว่าสันขาก็ได้เนาะเอ้าจังไหนกาคือว่าเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้เด้อเนาะพุ่นดำให้ดำหน้า เือเก่าฮะโอ้ยทางเราไทยทีกี้เราไทยคนแรกมาซิลมน่อยมธรรมดาเป็นไงได้นั่นน่ะอืมบรรยากาศพี่น้องเอ้ยทางพ่อรมีพี่น้องเอฟซีเลิกได้นั่นน่ะเลิกได้อืมมือไอืมเนลิกหน่อยหน่ะเลิกว่าไฮนี่น่ะอยากโดมพี่น้องเอ้ยไฮนี่เนาะอยู่ทั้งอยู่ทั้งพุ่งไปอยากโดมพี่น้องเอ้ย อืมนำบ่ยังดอกย่นลมแม่นพี่น้องเอ้ยจังไดกะป๊าโอย่าบอกเลยเนาพ่อพี่น้องเนาะมื้ามืมาอีกแล้วพุ่นเนาะพุ่นป๊ง่นมิแม่นนี่ดิเนาะอ่าเจ้า่มพี่น้อง FC เพิ่นก็ว่าบ่จิตเอ้ยเนาะอ่าติดตามงน้องมีนายังบ่ทันได้คนหาบ่เห็นว่าซั่นเนาะยังบ่ทันได้ขึ้นบ่ฮะงเบิ่ง คลิปทอดประมาณสี่หคลิปจังขึ้นเด้อพี่น้องเด้อเนาะ<ช>แต่ว่าทางบอจ,จิตเองก็บกำลังเซยอยู่พี่น้องเองกำลังดันกำลังเซยอยู่อ,ยอ,อ่อาเขาว่าหักช่วงนี้ก็คือว่าน้องพ่อพี่น้องเนาะลองลอง,งกันาเขียนค้นหาลองเบิ้องน้องพ่อพี่น้องเนาะสามีนา้าหากพวกพี่น้องอีเพิ่คนก็ว่าซื้อซ้ำกันบอจ,จิตเอ้ยกับต่ำกับอีกช่องหนึ่งเพราะนั้นอ่ามีสามีน้าก็เหมือนเชื่อว่ามีผู้เดียวได้เนาะพ่อพี่น้อง แมนกะอีบริลุนพี่น้องเลยให้เพิ่นเฮ็ดคลิปประมาณจะหาคลิปแล้วก็บบริจิตติงกับเซ่ไปน้ำอยู่อ่าจะไม่กัเป็นบริจิตเซ่เข้าไปแล้วก็บฝากความให้พี่น้อง14เข้าไปติดตามให้ในเด้อนะครับพี่น้องทั้งทั้งมีน้าเพิ่นหาก็ได้หาซิปกัวทานเนาะติดตามทางช่องยูทูปก็ได้พี่น้องเลยเเียยงงัมาพิ่นสจก โมเมนเชียงรถไถพังพุ่นเลยฝนบนต้อยอเ,เล็ดไปช่างว่าแค่เออมาดีได้พี่น้องเลยนะเก็บอุปกรณ์ก่อนเด้อสเนาะพอพี่น้อง เอ้าอุปกรณ์ขึ้นก้อนพี่น้องเอ้ยอ๋อฝนตกวผ้าแจ้งพี่น้องบัดนี้ก็ได้บัดมือวานนี่เห็นนะเนาะทั้งมืดผ้ามืดฝนลมกุ๊กกรุ๊กกัวมาอันนี้เสียงฝนมาเลยนี่เนาะอมาแล้วพี่น้องเอ้ยมาแล้วแต่ว่าแบบนี้มันช่วงสีตกเบึ้งหรอกเว้ยนี่แบบนี้ได้บัตรก่อนพี่น้องเอ้ยสีแห้งอยู่บ่ล่ะ ยิงผลมาแล้วพี่น้องเลยตัวซับพี่น้องเอยนี่เด็ก็เด้อผลมาแล้วพี่น้องยังไม่อยากขึ้นเรืงเทียงเลยมามามา ความพี่น้องอมนพามันผลอะไม่ได้ตินอยู่ใกล้มาดีพี่น้องเลยมาดีเนาะกะคือ่าเดอ้อพี่น้องเดอ้อฝนตกอยู่ทางว่านเนาะกะอันนี้กะเอาโทรศัพท์ลงมาถ่ายบรรยากาศเห็นก็ผมมีพี่น้องเอฟซีเบิ้ง เอฟซีพิ่นว่าโอ้ถ่าย,ยอ,อยู่ใหู้หน้าเฮานี่เด้อเบอร์จิตเด้อเานาะอ่ามันเป็นแบบธรรมธรรมชาติเนาะกับพยายามอยู่พี่น้องเลยกับเรื่องที่เรื่องที่กับห้อดำบหน้าห้าองเมยกับเรื่องที่ที่กับมาได้ทายคนคลิปเนาะมาได้ทายคนคลิปพี่น้องเลยแต่กับสิพยายาเมื่อนี้นะหาก็ได้สองสองคลิปได้พี่น้องมันห้อนเนาะมันห้อนพี่น้องเลยมันมันเห็แบบแ,บบแห็มขนะ แต่กะสีพันยามพี่รองเลยสีพันยามอัพเดตให้กับผม,มพี่รองเอฟซีได้บึงได้ชมแต่กะขอบุญกุบคุนเอฟซีหลายที่ว่าให้คำแนะนำเตือนมาทุกเรืทุกอย่างอันใดบกครับบ่นเนอผม,มพี่รองเอฟซีกะคอมเมนต์เข้ามาบอกเนาะกะขอบุญกุบคุนในไลนพี่รองเลยมาแล้วมาแล้วมาดูมาแล้ว,ลว,ลวพี่รองเลยผุดิผุนขาม,มุดผุตกแล้วพี่รองเลย tóc leo, nó, tóc leo, ồn phi đông ấy, sơn nó nè con phi đông ấy, sơn nó là pyang sơn đấy, ồn thăng nè cái, sơn u con, còn phi đông ấy, u bổng còn mày hãy mân na kheo nó มาแล้วเนาะคุณสีเอ้าเมองบรรยากาศตอนฝนตกเลยพี่น้องเลยแต่การตกแบบนี้เนี่ยก็สีบจิตสีบอขคุณไปทั้งเทียงนะมันโบฮึงดอกเพราะมันตกตามมณีกอซือพี่น้องเลยนี่ตามมณีกิซอ มาแล้วบ่พี่น้องมาได้เสียงฝนจะจ่ามาเนาะคุ่นำลังกันได้พุ่นมันมีเชิงผุ่นเนาะมันบ่ได้บ่ได้แห้งปันไดพี่น้องเลยฮโดูผนดุนเด้บัดทั้งนี้บัดตะเวนหนาะพี่น้องเอ้โกสิบานี่นี่เด้ตะเวนก็ได้เนาะ นี่ก็เข่าพี่น้องเอ้ยพี่เด้บรรยากาศอืมนี่เลยกุเข่าแถวหน้านี่เนาะพ่อพี่น้องโอ้ขักปัญญังได้เพราะว่าเขาลำแลาเบเดวพี่น้องเอ้ยกับ่ฮ้อนปันไดเนาะพ่อพี่น้องเนาะบ่ฮ้อนปันไดเพราะว่าเฮายังเหลือให้เดียวกะสิดำมื่ออื่นพุ่นแหละแล้วเนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้กัยันบ่แล้วอยู่มื้อนี้ พมอพี oh ่้องเอฟซีเห็นอยู่บ่เนาะมิดผลเนาะตกแต่จานมาเลยพี่น้องเลยโอ้โึ้นกลงไปแล้วพี่น้องเน๊อะขึ้แล้วตกแล้วพี่น้องเลยเบิ้องฉันเนาะพอพี่น้องเดี๋ยวบูจิตเองชี้โจกล้องเนาะโจกล้องก่อนพี่น้องเลยเดี๋ยวบูจิตชี้ออกไปลำหน้าก่อนเด้อพี่น้องเด้อบูจิตเองชี้ไป khen phun đấy vì nó ngấy bà này cái đây Đó Piong gây, ba tu, pha phun Piong gây bản này có đai, khử qua phun xì tocoi, nó có Piong nó tocoi, hèn hèn. Anh nè, thằng ban chơi ơn nhang coi nè, me nhang me khiêu khiêu nè Piong gây. Khí thế ba? Khíu mà nam keng, me nam Ê, đồng này phi long ơi lại đấy nhỉ này lại đấy nị phun phun cho tuần này uh, tận nhà, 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 tận บุณณียฝนตกอยู่หน้าโคกค่ะบุณณียฝนหน้าโคกก็ตกอยู่พี่น้องเลยแมนเฮงอะไรแมนปลาฝนตกไรบ้านแมนก็ถือว่าให้พมเมื่อกี้นี่เนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเลี้ยวเด้อพี่น้องเด้อเนาะาเก็วัยเติบหนึ่งเด้อพี่น้องเลยตัดภาพมาพมกินนี่นะคือพมบดีจิ้โจก้องนะคือมาดำน้าพี่น้องเลยบระเทศไทยกบพมพี่น้องเบิ้งเพราะว่าฝนตกเฮงเฮงขนาดเลยพี่น้อง เบิ่งแหน่เ <s> บิ่งแหน่เนาะน้ําก็มีดําก็ถือว่าแล้วเนาะพ่อพี่น้องนี้ก็กกต้นก้าตที่ว่าลกลกไวมันคือใบบุพานี่ินหญ้าเนี่ยเฮ้ยหญ้านี่ัวกินมักคือหยังแม่เอ้ยัวกะ คือว่าน้องพี่น้องเลยเบิร์นด้อะกระสิเหลือจังหวัดอนอกันเบิร์นดพี่น้องเลยตามท้องให้ท้องหน้าพี่น้องกะอยู่ในประมาณนี้แหละขุนตะเวินเนาะแต่ใกล้แด้วแหละพี่น้องเลยลุกอีกสักเล็กสักหน่อยตะกี้ว่าชิได้ไทยไล้พี่น้องเลยว่าอะไรไทยล็อกกอนอยู่หรอมันคั่มแล้วนะตกขวบเก่าเพราะว่าเมื่อวานนี่กะอยู่ในประมาณช่วงสี่ห้ามุงตอนนี้กะห้ามุงครึ่งสี่เข่าหกมุงเลยนะ quay ừ, đi, đồng dòng người. Mày gặp Lúc mà hít nhắn người nằm, lúc mà hát Mà, Mày. Nó Mày. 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 mắt เดือปนมัดก oh, ah, ็โ้เปลีนหมัดนึ่ก็ถือว่าหลายตื่นได้พีตรงเอ้เฮ้ยมันหนาวแ่วม่ือเ่า้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสีหเจ้าเาสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสดสิบแปดสิมัดแต่ว่าหน้าหี่เฮาสีกะกะบึง่นิอยู่ในประมาณห้าส เคยป่าช yeah. okay. ีวิตในประมาณนั้นหอนหาชิปรึนะห้อนหาชิปเนโอเคได้แหละแต่ว่ามันกรเดืออยู่เดือาจะหาชิไงเติบบอหาชิปประมาณหาชิปถึงตองเลยไงบอไงกลัวตัวดำได้เหรนบ่หาดก่อนนี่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 มมีหยาปนไดนี่มาเอาไหม โอ้หิ้งคักข,ขี่เนาะพี่กับบุ้มีหงา่เอ้นี่ได้เรื่องเลยนี่ไข้กลัวคุณมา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 บรรยากาศที่ลองเลยมีนำ้ำแบบนี้ก็ได้เนาะคุณดูดออกมาแต่ห่วยเห็นไหมเนาะดูดขึ้นมาแต่ห่วยเลยโอ้นั่นก็ใกล้ชิลเล้วคือกันบัดน,นี้เนาะ chụp hình chim bunny nó đó. ừ hình chim bơi chung này mày bụng mày nắm căn níu bay chụp hình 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 chụp Ừ, ừ. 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 chụp ขักกันดูแกวะมาพี่เราไงบงช่วน้ำกันมันยากาศสีประมาณนี้หละอืมลองบืงกล้องหนาเลยพี่องลองบงดูอุโยทงพแจ่มใสโอเคปะี่รนี้บบนี้ก็ได้ลุกข้ากนเด้อบันเด้อ จใครซื้อไทยเด้พี่อเราเลยนี่นะลูกคนหาีิมัดนี่คือที่หนได้ดำไหมไทเลยที่หนดำไหมที่ไวนนี่หน้านี้งงเบืองสถานการณ์วานอยู่ไล้พี่อเ้าเหนื่อไวานอยู่ ันข้อน้อยจะมีเมื world, ่อยตอนได้ที่เมื่อยอย่งไงกยูีมันไ่ค่อยมีะบวันบุนีเสรแล้วเนาะหลีดลายกัววันนั้นเอาคือเลเซียน่ะสวนหนาวพี่เอาไงพอกินอีเหงี่ยดไหนาวดิฝนตกผาแจ้ง

พีดวะพี่กอรังพีดวาถือว่าข้าพี่เดวะนั่งได้แบบมีเนอไ่ได้ไ่ได้มีหาไม่ต้องนั่งโอ้จมวะข้าวพ่มีหนาลุกข้าใส่้าใส่น่หาเนี่อ่าใครก็อยู่บังหันเนาะ เงไลุถคุ ite, it <LO> ้มรถเนาะบึงไทยไม้คือมันหมือนจิตาสมื่ออื่นตัวมีห่านะมีห่านะี่จะผมมาจิตลูกนี่แล้วอตัวไมีหา tao chỉ gốc mình là nó, mà mà mà, Nhàm phải, nhàm phổ, nham phải nhá phồn này kia này chắc nhám tên mày về nhà kiểu cái nó nhằm lên cái tàng <laughs> à. này เกียดหน้าห้องน้ำแน่พี่รองเลยตกเนี่ยเกียดติมุบ้านเฮเกียดติมุนอนนักโันที่ประการมีเดินอยู่นักโผล่นานี่บูมี่น่ะใกล้แล้วพี่รองเลยเราจะขึ้ไปนอนนักโผลแล้ว

làm lại thì làm cái. có chậm này, không, này Sao mắt nó không cái này, này đâu? thôi bây phải <hạch>

เฮ้ยยามาพีเนบนบุมีน่ยมาอีกเปนลูกบัวคุนเนาะ เพื่อนเขห้อ

เอ้าค yeah. no no. like yeah. okay. ือ no. สีประมาณนี้แหละเนาะ้อพี่น้องเลยเบิ้งเด้อพุ่นตะเวนเนาะปะตูน้ำลายดิกบ่อนคุณทางนี้ก็ได้เอ้าสบายดีก้อนบ่ดนี้ก็ได้จบคลิปเลยได้โอเคไปพี่น้องเลยจังไดก็ได้ขึ้นก่อนได้บ่ดนี้ได้เนาะเดี๋ยวพาพพี่น้องเอีซีตกน้ำให้จังไดเนาะก็ได้แล้วบ่ดนี้เนาะ มันสะมากบ่ไปก่อนไปก่อนฮ่าฝุ่นพี่น้องไกลๆกันไหนมึงเนี่ยเอาจังไรก็คือว่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะพิธภัณฑ์การใดกับขอโทษขอใครพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์ตสุขุสุขคนน้องพร้อพี่น้องเนาะจังไรก็ขอให้เอฟซีเบิร์ตสุขุสุขคนอยู่ดีมีแห้งประจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการเนาะอันใดคำว่าอันใดว่าจาใด บค oh ักบ่แน่เนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าบ่เข้าหูก็สามารถอ่าติเตือนคอมเมนต์กันเข้ามาเนาะบ่จิตเองก็ยินดีเด้อเนาะพ่อพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องเจังได๋ก็อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะขอกล่าวคว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง